สวัสดีครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ นี่ครับความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง นี่ครับ หลังช่างเพิ่นเข้ามามุงกระเบื้องหลังคาครับพี่น้อง นี่ครับลำเลียงกระเบื้องขึ้นสายพานขึ้นส่งขึ้นไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องครับ เอฟ ซี ครับขึ้นไปเรียงไว้ก่อนพี่น้อง แล้วค่อยเพิ่นสิมุงเทื่อเดียวครับพี่น้อง นี่ครับ ขึ้นไปเทื่อละสองแผ่นครับพี่น้องเพราะว่ากระเบื้องแผ่นหนึ่งเรามันหนักแรงพี่น้อง ขึ้นไปหลายบ่ได้ครับ นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สร้างศรีสะเกษสร้างบ้านเราครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม นาย ชาแนล ครับพี่น้อง เพื่ออัปเดตข่าวสารบ้านน้องอุ๋งอิ๋งให้ เอฟ ซี อีหลาน้อยได้เบิ่งครับความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้องครับ นี่แหละครับบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง นี่ครับ ช่างเพิ่นมุงหลังคาพี่น้อง ลำเลียงกระเบื้องขึ้นไปเรื่อยๆครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ ส่งขึ้นเทื่อละสองแผ่นพี่น้อง ข้างบนก็ส่งต่อกันไปเรื่อยๆพี่น้องครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับสร้างศรีสะเกษสร้างบ้านเราครับ นี่ครับมุงหลังคาบ้าน อีหลาน้อยของ เอฟ ซี ครับพี่น้อง นี่ครับ ทางไปส่งต่อกระเบื้องกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นะครับบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง นี่ครับ การทำงานครับพี่น้องนี่ครับช่างเพิ่นก็ คอยทยอยทยอยขึ้นเรื่อยๆพี่น้องเพิ่นสิขึ้นไปเรียงไว้เป็นแถวเป็นแถวกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ คอยมุงเทื่อเดียวครับพี่น้อง ไผย้านความสูงความหยัง ก็ขึ้นไปบ่ได้ดอกพี่น้องถ้าช่างเพิ่น อันนี้ช่างเพิ่นทำงานครับพี่น้อง ชำนาญครับพี่น้อง นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องครับ เอฟ ซี ครับ ช่างมันก็ลำเลียงกระเบื้องขึ้นเรื่อยๆแล้ว เอฟ ซี ครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งแต่เช้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ นะครับ บ้านอีหลาน้อยของ เอฟ ซี ครับพี่น้อง มีความคืบหน้าจั่งใดครับ มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง เอฟ ซี ครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆเด้อ เอฟ ซี นี่ครับ เพิ่นมุงหลังคาบ้านอีหลาน้อยครับ หลังอีหลาน้อยบ่ทันมาครับพี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้วันศุกร์ครับพี่น้อง วันศุกร์วันที่เจ็ดครับพี่น้อง ช่างเราก็ได้เข้ามาทำงาน มุงหลังคา อีกบ่โดนพี่น้องก็สิได้เห็นแล้วครับ มุงหลังคาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เพิ่นก็ดำเนินการส่งกระเบื้องขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้อง คอยเฮ็ดคอยหยังไปครับ เอฟ ซี ครับ นี่แหละครับบ้านอีหลาน้อยของ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี นี่มื้อนี้ก็บรรยากาศแบบนี้แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศก็ร้อนแหน่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ นี่ครับ แต่ฝนจะตกก็พอ เอฟ ซี ครับมื้อนี้ มื้อนี้ฝนจะตกก็พอครับมื้อนี้ สั่นงะงานเราบ่แล้วซ้ำพี่น้องคันฝนตกมื้อนี้ เพราะกระเบื้องคันฝนตกมันมุงยากครับพี่น้อง มันมื่นพี่น้อง ช่างก็อันตรายนำช่างนำพี่น้อง บ่หาญเสี่ยงหรอกครับฝนตกครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศเพิ่นมุงหลังคาครับช่วงเช้าๆพี่น้อง เอฟ ซี ครับ นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ช่างก็ส่งกระเบื้องต่อๆกันไปครับ ช่างก็หลายคนครับพี่น้อง สิบกว่าคนเด้อพี่น้องครับ นี่ ฝ่ายชายก็อยู่ข้างบนครับ ฝ่ายหญิงก็ส่งกระเบื้องครับพี่น้อง นี่ครับ ฝ่ายหญิงก็สี่คนครับ นะครับ ฝ่ายชายก็อยู่เทิงๆครับ เพราะว่าอันตรายครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เพิ่นก็ช่วยกันพี่น้อง บ้านอีหลาน้อยก็สิออกมาดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ลำเลียงกระเบื้องขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ เอฟ ซี ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามนาย ชาแนล อัปเดตข่าวสารบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ นี่แหละครับ บรรยากาศเช้าๆครับ มื้อนี้ฝนจะตกก็พอ เอฟ ซี ครับมื้อนี้ คันฝนตกนี่ปัญหาเข้ามาเลยครับ ลำบากครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ผมก็ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ รถก็แล่นผ่านไกลไปไกลมาครับพี่น้อง เพราะว่าทางเส้นนี้คนเที่ยวหลายพี่น้องครับ เอฟ ซี เพราะว่าทางมันดีครับพี่น้อง นะครับ ช่างก็ทยอยส่งกระเบื้องขึ้นไปแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ครับ นี่ ผมก็ให้เบิ่งบรรยากาศคร่าวๆครับมื้อนี้ อัปเดตความเคลื่อนไหวบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ นะครับ อืม ช่างเพิ่นก็ได้รับกระเบื้องส่งต่อกันไปเรื่อยๆ เอฟ ซี ครับ ทำงานเป็นทีมครับพี่น้อง ต้องเข้าใจกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่ ช่างเราพี่น้อง นี่ ทำงานเป็นทีมครับ ทำศรีสะเกษสร้างบ้านครับ อันนี้ก็จะเป็นช่างมุงกระเบื้องเด้อครับพี่น้อง แต่ละช่างมันก็บ่คือกันเด้อพี่น้องครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้ก็สิเป็นช่างกระเบื้องต่างหากครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เขามาทับกันบ่ได้ครับ เอฟ ซี แต่ละหลังเราก็แบ่งกันไปครับ แต่ละช่างแต่ละช่าง ช่วงนี้ก็เฮ็ดอยู่หลายหลังอยู่พี่น้องครับ เอฟ ซี ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจพู้นล่ะครับ แล้วก็อุบลครับพี่น้อง นี่ครับ อี แถวอีสานใต้พี่น้องครับ ใครอยากสร้างบ้านศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง ติดต่อนำเถ้าแก่ได้ครับ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เถ้าแก่ผมก็มาพู้นล่ะครับ มันก็ไลฟ์สดอยู่ทางบนระเบียงพู้นล่ะครับ ห้องตุ๊กตาพู้นล่ะพี่น้อง เพิ่นไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งคือกันครับ เบิ่งครับ ช่างลำเลียงกระเบื้องขึ้นเรื่อยๆ นี่ล่ะครับ บ้านอีหล่าน้อยของ เอฟ ซี ครับพี่น้อง อีกบ่โดนครับ พี่น้องก็สิได้เห็นเพิ่นมุงหลังคาแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ลำเลียงขึ้นไป วางเป็นแถวเป็นแถวไว้ก่อนพี่น้อง สิได้มุงง่ายครับ เอฟ ซี ครับ ฝนอย่าตกก็พอครับมื้อนี้ ถ้าฝนตกปัญหาเข้าหลายครับพี่น้อง เอฟ ซี มุงกระเบื้องบ่ได้ครับพี่น้อง นี่ล่ะครับ คลิปนี้ผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามครับ เพื่ออัปเดตข่าวสารบ้านน้องอุ๋งอิ๋งให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งตลอดครับพี่น้อง แต่ว่าผมก็ได้เฮ็ดคลิปต่อครับ นี่ครับ บรรยากาศคร่าวๆครับ เอฟ ซี โอ้ ช่างเพิ่นก็ยืนเทิงหลังคาเลยพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเชี่ยวชาญครับพี่น้อง เพิ่นมุงมาหลายหลังแล้วพี่น้อง ศรีสะเกษสร้างบ้านเรา ว่าอารมณ์ดีครับช่างเราครับ นี่ครับ เอฟ ซี นี่เป็นกำลังใจให้ช่างเฮาครับศรีสะเกษสร้างบ้านพี่น้อง ช่างเฮาก็ทำงาน อย่างแข็งขันแล้วพี่น้องครับ เอฟ ซี ครับ นี่บ้านอีหลาน้อยเขาสิออกมาดีพี่น้อง ทีมงานคุณภาพครับ เอฟ ซี ครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งคร่าวๆครับ เอฟ ซี ครับ มีหยังคืบหน้าเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ คลิปนี้ผมก็สิลา เอฟ ซี ไปก่อน มีหยังคืบหน้าข่าวสารจั่งใดผมก็สิรายงาน เอฟ ซี ครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ